คนแม่นเพิ่นมี ซ้ำใดซ้ำหนึ่งเพิ่นก็เอาไปซื้อเบิดทางเทียมันเบิดจากครอบครัวเพิ่นนึงสิแหมนี่ก็คือไปจั่งซั่นแหมที่คือไปจั่งซั่น
แม่น
ผู้ใดถือหน่อยถือหลายก็ถือหน่อย แต่ว่าอยากเอามาให้ให้ติ๊กนี่แหมติ๊กสิบอกเลยว่าบ่ต้องเอามาให้
เอาไปทำบุญโลดติ
แม่นบ่ทำบุญกะให้เจ้าซื้อให้ลูกให้เต้าให้กินนั่นนั่น
ให้เก็บไว้หั่นละติ อ่า
อันละติ๊กติ๊กติ๊กอยากให้เฮ็ดจังซั่นแหม
ให้กินให้อิ่ม
เออให้กินให้อิ่มให้เต็ม จังซี่นะแต่หันผู้เพิ่นอยากติ๊กสิถามคำแรกเลย
อืม
ถือหลายแท้บ่
อ่า
บ่แม่ถืออันเท่านั้นบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทจังจังใจบ้านเฮาจังซี่เนาะ
อืม
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทนึง บ่ต้องเอามาให้ติ๊ก ลูกหลานเจ้ามีซื้อขนมให้ลูกหลานเจ้ากินเลยติ๊กก็ได้บุญแล้วก็เลยว่าจั่งซี้นะ
อ่า อ่า
บัดนี้ ติ๊กก็เลยเข้าไปเบิง ติ๊กก็เลยเข้าไปเบิงอันทำนายทำนายฝันเข้าไปเบิงเนี่ยนำนำนายฝัน
อืม
เลขผัดเป็นตัวนี้บัดที่นี่ เลขผัดเป็นตัวเลขเลขเด่นนำโชคเนาะมันสิมีเลขห้า
อืม
เลขเจ็ด
เลขเจ็ด
และเลขเก้า
อ่ามีสามตัวอืม
อ่ามีสามตัว
อืม
เลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้า บาดนี้ บาดนี้มันสิเป็นเลขมงคลในบัดนี้ เลขมงคล
ทำนายฝันนี่สิอันนี้ก็สิเป็นเลขมงคลเนาะ
เมน ระเบิดเป็นเลขมงคลมันสิมีสองสาม สองสี่
สองสี่
มีเลขสองตัวเด้
นี่สองสามกับสองสี่
โอ้ยแมนมีเลขแค่สองคู่เท่านั้นเด้แล้วมันสิมีเลขสามตัวได้ป่ะนี่
อืม
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้าเลขสามตัว
แมนศูนย์เก้าห้า แล้วบัดนี้แปด สองสี่
มีแปดสองสี่ เอาแสดงว่าสามตัวกับสองชุด
นะ แมน
สองตัวกับสองหาง
แมน
อ๋อเรียกว่าหลายตัวนี่งวดเนี่ย
บ่หลาย แล้วบัดนี้ติ๊กก็เลยว่า พระนี่เขาเจ้าตีเป็นหยัง
พระตีเป็น เป็นแปดก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้แต่ว่าแล้วแต่ละทีคนบางคนก็ตีเป็นเก้า
นั่น
แล้วแต่ละทีคน
แม่ยิ่งนี่เป็นสี่แม่นบ่
มียิงเป็นสี่
ติ๊กก็เลยคิดว่ามันมาแปดสองสี่บ่
อ๋อมาแปดสองสี่ตี
เมียน
ในความคิดของเขาเนาะ
เมียนพระก็เป็นผู้ ติ๊กก็เลยมีความ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
คือว่าอ้าวมันก็เป็นจังซี่วะติ๊กก็เลยว่าจังซี่เลข เลขผัดมากตัวติ๊กผัดมากตัวนี้เด้ ติ๊กบ่ได้มากบ่มากศูนย์เก้าห้าเด้ติ๊กมากแปดสองสี่
อ่า มาแปดสองสี่บ่เนี่ยอืม
แม่น
นั่นเรียกความฝันของเจ้าของนะ
แม่น ติ๊กมากแปดสองสี่
มันก็ มันก็เที่ยวเขาอยู่เรื่อยดิความฝันของติ๊กก็ได้
แม่น
เที่ยวเขาอยู่เรื่อยมันก็มีบัตรเข้าบัตรบ่นั่นแหละ
โอ้ยเนาะติ๊กก็
มันก็ความฝัน
คือว่าล่ะความฝัน
มันก็ความฝันคือ
บางเทื่อติ๊กก็สิไปฝันอยู่ฝันกินฝันเอาคักเอาเนี่ย เขาก็ว่าเป็นปอบเท่าไหร่แต่นี่เขาก็ว่าเป็นปอบอยู่
<laughs> ถือดูโพดดิ เออ
ผู้ใดเข้าไปในเฟซติ๊กเด้อเฟซติ๊กนั่นสิเป็นกนกอ่อนผู้ของนางแต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษผู้ใดเข้าไปในเฟซนี่เขาเจ้าสิว่าติ๊กเป็นปอบเพราะว่าขอบคุณนะคะ
อืม อืม
อ่ารัฐบาลไทยขอบคุณนะคะลาวพัฒนา
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็เอาไป เสี่ยงโชคเนาะ
แมน แมนติ๊กก็เสี่ยงเสี่ยงบางเทื่อเสี่ยงเสี่ยงก็บ่ได้เสี่ยงหลายดอกพี่น้องเอ้ย เที่ยละห้าบาทสิบบาทก็ว่าไป
อืมมันก็
พอได้ค่าขนมลูก
พอได้ย่างเบิ่งดวงเจ้าของเนาะว่าเจ้าของสิมีโชคมีดวงบ่
แมนพอได้ยัง แมน
ก็บ่แม่นว่าเฮาสิไปเอาให้เป็นมันเป็นเหมาะเอา ให้ฮู้เรื่องไปเลยนะ
แมน
<laughs> ก็บ่ปานนั้น
ก็บ่ปานนั้น
เออ มีลาดบาดเซ้าไป น้ำบ้านเฮาก็ได้
<laughs> ไปเมื่อบ้านเมื่อบ้านหาพ่อมื่น พอเลยว่าอีหลาถือหลายปานใดล่ะลูกว่าซั่น
เออ
อันใดล่ะพ่อก็เลยว่าจังซี่ อันทั้งเบิดทั้งมวลนั่นล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าเด้
อ่า
รวมๆแล้วก็สิวัง รวมๆแล้วก็สิเป็นประมาณหมื่น
หมื่นกว่าๆนี่ละติ
หมื่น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 ห้าหน่อยๆนี่ล่ะพ่อ หมื่นห้าหน่อยๆเว้อสัตว์
สั้นแล้วผู้สิมีโชคอ่ะเฮ็ดจังได๋ก็มีโชคคือเก่า
เพิ่นบ่เลยว่าซื้อบ่หลายปานใดก็ซื้อ ซื้อบ่หลายอยู่ก็เลย
อ่า จักสิว่าจังไดติ
จักสิว่าจั่งใดเนาะ
เอามาเดี๋ยวพ่ออันสิส่องเบิ่งตัวเลขให้พี่น้องเพิ่นได้เห็นนำเนาะกันเว้าตาเฮาเว้าตาปากเฮาเพิ่นก็สิบ่แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ นี่เป็นเลขความฝันของเซียนติ๊กนะครับ งวดสิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เป็นเลขความฝันเพิ่นนะครับ เพิ่นฝันว่าได้ใส่บาตรพระสงฆ์นะครับ เลขเด่นนำโชคนี่ก็มีห้ามีเจ็ดมีเก้านะครับ ส่วนเลข
เท่า เท่าที่ เท่าที่ฝันนี่ ที่เบิ่งความฝันนี่ คือฝันดีเด้ ฝันว่ามีโชคฝันเป็นตะมีฝันเป็นตะมีโชคมีลาภ
อ่า เป็นตาได้โชคลาภคือเก่าติ
เนียน
เป็นตาได้กินเนื้อย่างคือเก่า
มื้อแลงนี่สิได้กินบ่
<laughs>
ติ๊กฝันว่าจังซี่ อันมือวันที่มือวันที่สองเนาะ
ครับ
คืนวันที่สอง มือวันที่สองนี่ติ๊กผัดติ๊กผัดส่งเสื้อผ้าไปให้พระอาจารย์อยู่ ไปให้พระอาจารย์อยู่วัดอยู่กาญจนบุรี เสื้อผ้าที่แบบว่า คนที่แบบว่า คนที่แบบว่าเออเสื้อผ้าเฮาใส่บ่ได้เฮาอ้วนหรือว่าเฮาจ่อย
อืม
แล้วเสื้อผ้ามันใหญ่กว่าจังซี่นะติ๊กเลยส่งไปพระอาจารย์
ไปบริจาค
ยามแลงมาผัดแม่นยามแลงมากะเปิดกะขอรับรับบริจาคนำเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆพ่อแม่นี่ล่ะ แม่เอาอานี่ล่ะเพิ่นก็เอามาให้แน่จังซี่นะ บัดนี้ยามแลงมา ประมาณจัก สิก่อนสิแจ้งเอาไปก่อนสิแจ้ง ติ๊กเลยฝันว่า ติ๊กเลยฝันว่าติ๊กไป ฝันว่าได้ใส่บาตร
ฝันมาได้ใส่บาตร
แม่น
ใส่บาตรพระคือยามมื้อเช้านี่บ่
แม่น ยามมื้อเช้า นี่แหละติ๊กก็ฝันว่าได้ใส่บาตรพระยามมื้อเช้าน่ะมันสิมีติ๊บข้าวติ๊บข้าวอยู่สามติ๊บ วางอยู่ตะแคงสิล่ะ
ติบเข้าสามติบ
แม่น วางอยู่ตะแคงบัดนี้ บัดนี้พระพระพระอาจารย์ผู้เพิ่นมาบิณฑบาตผู้มือมาติ๊กก็เลยไปติ๊กก็เลยไป ติ๊กเลยไปใส่บาตรอ่ะหยิบเอากระติบหนึ่งไปติ๊บหน่อย เอาไปพอไปแล้วติ๊กก็ใส่เพิ่นมาองค์เดียวเนาะติ๊กก็หยิบ
อืม
ติ๊กก็เอามือนี่ละยุบใส่ปั๊บอ่าเพิ่นก็อ่าน อายุวโนสุขังพลังแล้วติ๊กก็ย่างกลับขึ้นมา ติ๊กก็ย่างกลับขึ้นมามานั่งนั่งอยู่เก้าอี้ตัวนี้ล่ะตัวติ๊กนั่งอยู่นี่ล่ะแฟนก็นั่งอยู่เก้าอี้ นอนนอนอยู่เก้าอี้หนึ่ง
อืม
งวกไปอีกบัดนี้เห็นก็เจ้าเซลเซลอยู่ทางเซเว่นไหมพ่อ
อืม
ทางเซเว่น เซลเซลอยู่บัดเมซี่ผัดยางออกหน้าพระบัด
เป็นแม่ชีมาพร้อมติ
เมียนเมซี่โกนหัว สลับกันกับเมซี่บ่โกนหัวบัด
โอ้
เมซี่นี่ติ๊กจื้อจำนวนบ่ได้
เป็นเป็นเป็นชีพามกับชีโกนหัว
แมนยางแบบว่าแม่โกนหัวพามโกนหัวพามจังสิแม่สลับกันแต่ว่าแมนติ๊กจำบ่ได้ว่าเมซี่นี่
เออสลับกัน อืม
สักคนแต่ว่าพระน่ะสี่องค์ยางน้ำกลนแม่ซี
อืมพระพญางน้ำข้น
อันเย็น บ้านนี้ เมซี่เมซี่พยางออก อันยางออกปั๊บปั๊บเพิ่นกันเลยหนาเฮียนพญาซานมาติ
อืม
อุ้ยอ้ายว่าซั่น เขาเจ้ามาตักข้าวสารอาหารแห้งว่าซั่น
อืม
ติ๊กไปหยิบเอา หยิบเอาอันน่ะแหมหยิบเอาอันเอาติ๊บข้าวอีกติ๊บนึงเด้บ่แม่นติ๊บที่ติ๊กใส่กับผ้าเด้
เออบ่บ่บ่เป็นติดใส่แต่ที่แรกบ่
เออ แม่นบ่แม่นติ๊บใส่ที่แรก หยิบเอาอีกติ๊บนึง ไปแล้วก็ถอดเกิบย่างย่างย่างไปไปอยู่หน้าบ้านนี่แหละย่างย่างไป
อืม
พอแต่ย่างย่างไปฮอดแล้ว เมซี่ผันมาที่ก็เลยเปิดเปิดฝาที่เขาเมซี่เฮ็ดจังไหนเสติงหูบ่
อืม ยังไง เออเพิ่น เพิ่นครึ่งตาใช่ป่ะ
เพิ่นเบะปากแล้วก็คือขี้เดียดที่นี่ย่างเบิ่งไปเลย
เออ อืม
บ่ใส่องค์ขนคิ้งลุกขนหัวลุก อันย่างเบิ่งนี้บ่ให้ติ๊กใส่จักแม้กระทั่งพระสี่องค์น้ำก้นนั่นก็บ่ให้ติ๊กใส่
อืม พระน้ำก้นยังบ่ให้เฮาใส่อยู่
แม่น อ่า คือว่าจังสั่นเนาะติวางสีนะคือเป็นจังสั่นติ๊กก็เลยว่าติ๊กก็เลยหวกมาเอิ้นใส่อ้ายเพิ่น เอาอ้ายเพิ่นบ่ให้ติ๊กใส่แหมก็เลยวางสิ ไอ้เพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเอ้าบ่ให้ใส่เฮาก็กลับขึ้นมาตัวก็ดีตัว
อืม
ว่าซั่น
เออ
ติ๊กก็ปิดติ๊บเข้าติ๊กก็ย่างเข้ามาในเฮียนเลยแล้วเฮ้เอาเพิ่นคือบ่ให้ติ๊กใส่เอาบ่ให้ใส่ก็บ่เป็นหยังดอกซั่นผู้พระผู้อื่นมาใส่มาใส่บาตรมาบิณฑบาตเฮาก็จังใส่เอาซั่นไอ้เบิ่มบาป
เออ ผู้ผู้ใหม่มาจังใส่
แม่นเว้าว่าผู้ใหม่มาจังใส่
อ่าเว้ากัน
โอ้ติ๊กก็เลยว่า ผู้เมียขึ้นสะเติดขึ้นเนาะ อืมที่ว่า คือเป็นจังซี่เนาะมื้อวันที่สองวันพระเด้เนาะมื้อวันที่สองแม่นบ่ แม่นตัว
แม่น
แม่นมื้อวันที่สองวันพระ
แม่น
ว้าย มื้อมื้อมื้อวันที่สองที่กะอัน เอาอันที่กับว่าแบบว่าหากับเขาวบ่ทันเนาะ กะยา
อืม
ยาที่ก็เลยใส่ซอง ใส่ซองสองซองเพราะว่าพระมันเพิ่นมีสององค์เนาะที่ก็ใส่ซองสองซองก็ให้ยานั่นล่ะ เป็นผู้ใส่
อืม
ยาเป็นผู้ใส่กับเขาวมื้อวันที่สองนั่นหอนยามกลางคืนมาที่กับผัดฝันว่าที่จะใส่บาตร
อ๋อ คือว่ายามเช้านี่ไปใส่บาตรซะก่อน
แม่น
บัดนี้ยามคืนผัดฝัน
แม่น
โอ้
ติ๊กยามมื้อเช้านี่ใส่บาตรแล้วบัดนี้ซาใส่บาตรแล้วติ๊กก็เก็บเสื้อผ้ามาให้พี่น้องแหม
เออ เออ
สิไปบริจาคให้พี่น้องอยู่อั่นจังหวัดกาญจนบุรีแหม
โอ้
ความหมายนะ
ไปทำบุญน้ำเพิ่นเนาะ
แม่น ติ๊กก็ทำบุญ ว่ามื้อคืนนี่ก็โอนไปให้เด็กอันไปให้ทุนการศึกษาเด็กน้อยน่ะ ผู้ละ ให้ให้สามคนบ่ ให้สามคนกระเทิงเลี้ยงอาหารเด็กน้อยพร้อม
อืม ทำบุญไปเรื่อยๆตามกำลังเฮา
แม่นติ๊กก็ทำบุญตลอดเด้ แม่นมันก็จังถือกจังถือกจังถือกรัฐบาลจังถือกลาวจังสิติสิเล่นรัฐบาลกับลาวจังซี่บ่ ถือกรัฐบาลกับลาวจังซี่ คัน คันเหลือจากเหลือจากการซื้อนี่หลาย
อืม
บางงวดนึงหันติ๊กก็บริจาคโลงศพไปแบบว่าสมทบบริจาคโลงศพซอยเพิ่นจังซี่นะห้องน้ำห้องในจังซี่
เออเป็นศพ บริจาค บริจาคโลงศพให้คนไอ้ศพบ่มีญาติไป
แม่น แม่นศพบ่มีญาติติ๊กสิเป็นคนจังซั่น
อืม
คันขายแม่นบ่ถือเลขก็สร้างคันมีความรู้สึกว่าเออฉันขายของดีฉันมีตังค์ฉันมีนะก็สิบริจาคตลอด
อืม
ที่สิเป็นคนจังซี่ ติ๊กสิให้เด็กน้อยที่แม่นให้ตลอดแม่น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 บางกับส่วนส่วนพี่น้องเฮ็ดบุญเท่านั้นล่ะ
ให้ให้ทานตลอด บริจาคตลอด อ๋อก็สุดยอดแล้วเฮ็ดบุญมา
สิ่ง แม่น พระเพิ่นว่าการชวนคนอื่นให้ร่วมทำบุญถึงเขาจะไม่ทำแต่คุณก็ได้
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม